สวัสดีค่ะช่อง Mama_F นะคะ เรามาเจอกันวันนี้เช้าวันอังคารที่ 26 ธันวาคมค่ะ วันนี้มาถึงตลาดเวลาอีก 10 นาที 7 โมงนะคะ เรามาเริ่มดูราคาผักกันเลยค่ะกะหล่ำ 20 บาท มะละกอ 15 บาท บรอกโคลี 45 บาท ผักกาดลุย 25 มันฝรั่ง 40 มะระ 35 มะเขือยาว 30 ท้อ 30 สีดา 35มะเขือเปราะร้านนี้ 30 นะคะ แครอท 25 มะนาว 10 ใบ 35 บาท คะน้าร้านนี้ 25 ผักบุ้งจีน 40 บาท แพงนะคะช่วงนี้ ผักชีฝรั่ง 35 ต้นหอม 40 โหระพา 50 พริกเขียวก้าน 40 เขียวเด็ด 60 บาท พริกแดงก้าน 90 บาท อันนี้เป็นแพ็คค่ะผักกาดลุยร้านนี้ 25 ถ้าเบอร์รอง 20 บาท เป็นลุยจีนนะคะกะหล่ำ 25 บาท ต้นหอมเบอร์รองเป็นต้นยาวๆค่ะ 40 บาท หอมยำด้านใน 45 บาท ชะอมกำละ 30 บาท เห็ดภูฐานเป็นแพ็ค 15 บาท ดอกกะหล่ำ 30 บาท บรอกโคลี 55 บาท เห็ดภูฐานเบอร์นี้ 18 บาทนะคะ สวยๆ เห็ดเข็มแพ็คละ 15 บาท ต้นหอมเบอร์สวยกิโลกรัมละ 45-50 บาท มะระขี้นก 35 บาท อันนี้ยกถุงนะคะ แตงขนาดลูกหงิกงอๆยังถุงละ 200 เลยค่ะ ช่วงนี้แตงแพงค่ะ ผักกาดหอม 20 บาท ถั่วฝักยาว 50 บาท แครอท 20 มะเขือเทศทอ 25 กะหล่ำหัวใจ 15 บาท กระเทียมจีนแกะเปลือก 80 บาท เห็ดหูหนู 60 บาท มันฝรั่ง 25 มะเขือยาว 30 ไชเท้า 15 บาทค่ะ อันนี้เป็นผักขะแยงนะคะกำละ 12 บาท ใบชะพูกิโลกรัมละ 50 บาท โหระพา 50 มะเขือลายลูกเล็ก 20 บาท น้ำเต้า 15 บาท แตงกวา 35 บาท อันนี้กวางตุ้งไต้หวันนะคะ 40 บาท ดอกกระหล่ำถุงละ 20 บาท มะเขือเทศทอ 25 บรอกโคลีดอกกระหล่ำจีน 45 บาท เท่ากัน ผักชีจีนนะคะ สวยๆ 80 บาท นี้ดอกกระหล่ำร้านนี้เป็นโลค่ะ 25 บาท มะเขือเทศท้อจะหมดแล้วนะคะ 15 บาท กะเพรากิโลกรัมละ 40 บาท โหระพา 60 บาท ผักชีฝรั่ง 35 บาท คะน้าต้นเล็ก 12 บาท ต้นใหญ่ 10 บาท โหระพาร้านนี้ 55 บาท ลุยจีน 20 บาท กะหล่ำหัวใจ 20 บาท บรอกโคลี 45 บาท ยอดคะน้าฮ่องกง 45 คะน้า 15 ผักโขม 20 ผักบุ้งจีน 35 ต้นหอมสวยๆ 40 บาท ไชเท้าเบอร์รอง 15 บาท ถั่วพลู 40 บาท ผักชีจีนร้านนี้ 90 บาท มะเขือยาว 25 ลุยกะหล่ำเบอร์รอง 15 บาท มะนาวใบละ 2 บาท 100 ใบ 180 นะคะ เบอร์นี้ใบ 2 ใบ 5 บาทค่ะ พริกสวนเชียงใหม่ 60 บาท พริกสวนเม็ดเล็กๆอย่างนี้กิโลกรัมละ 135 กวางตุ้งยกถุง 90 บาท ผักโขมยกถุง 80 บาท กระเทียมไทยเป็นแบบกลีบเล็กๆแบบนี้นะคะ กิโลกรัมละ 135 บาทค่ะ แตงกวาช่วงนี้แพงนะคะ กิโลกรัมละ 35-40 บาท ผักบุ้งจีนร้านนี้ 30 บาท ถูกที่สุดในตลาดแล้วนะคะ ช่วงนี้ผักบุ้งจีนจะแพงอยู่ที่ 30 35 หรือ 40 บาทเลยค่ะ อันนี้ดอกกระหล่ำจีนนะคะ 40 บาท ช่วงนี้มีเยอะในตลาดเลยค่ะ กระหล่ำอันนี้เป็นอย่างหัวเบาๆนะคะ สวยๆ กิโลกรัมละ 25 บาท เป็นกระหล่ำไทย ขิงกลางแก่กลางอ่อน กิโลกรัมละ 45 บาท ถ้าเป็นขิงแก่เลย ช่วงนี้กิโลกรัมละ 80 บาท อันนี้ยกถุงนะคะ มะเขือยาว 160 มะละกออยู่ที่ 110 ถึง 120 แตงร้านนี้ไม่ค่อยสวยนะคะ 380 บาท หอมอินโดหรือหอมแขกนะคะ กิโลกรัมละ 55 บาท อันนี้สีเขาจะคล้ายๆกับหอมไทยนะคะ หัวก็จะใกล้เคียงกันค่ะ แต่ความฉุนเขาก็ฉุน แต่ว่าเนื้อเขาจะเหนียวกว่าหอมไทยนะคะ ก็เลยจะราคาถูกกว่า ถ้าให้เทียบหอมไทยจะอร่อยกว่าค่ะ อันนี้เป็นหอมแดงของไทยนะคะ หรือที่เรียกกันว่าหอมจุกค่ะ กิโลกรัมละ 70 บาท ถ้าอย่างเป็นหัวๆแบบนี้กิโลกรัมละ 80 บาท เป็นยังไงบ้างคะราคาผักในช่วงนี้เป็นช่วงใกล้ปีใหม่แล้ว มีราคาบางอย่างก็แพงขึ้นมา แล้วก็ไม่ค่อยจะมีผักในตลาดค่ะ เตรียมตัวซื้อของแพงช่วงปีใหม่ได้เลยนะคะ ค่ะรับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องมาม่าด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่มาม่าลง ขอบคุณที่รับชมค่ะ